ชุมชนท้องถิ่นเดิมในอดีต ถือเป็นชุมชนที่สามารถรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้สูงมาก อันเป็นผลให้ชุมชนท้องถิ่นในอดีต สามารถพึ่งพาตนเองได้ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และที่สำคัญ คือคนในชุมชนท้องถิ่นกับธรรมชาติ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ต่อมา เมื่อกระแสการพัฒนาเริ่มไหลบ่าเข้าสู่ชุมชน วิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ในมิติหนึ่ง ชุมชนภายใต้กระแสการพัฒนาถูกทำให้เจริญขึ้น อันเป็นผลจากการพัฒนาและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการขั้นพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนน ไฟฟ้า ประปา ให้มีคุณภาพดีขึ้น ขณะเดียวกัน กลไกรัฐทั้งกลไกทางด้านสาธารณสุข กลไกทางด้านการศึกษา ก็ได้เข้าไปยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนให้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมา ในอีกมิติหนึ่ง กระแสการพัฒนาก็พัดพาเอารูปแบบเศรษฐกิจแบบการค้าเข้าสู่ชุมชน ที่เดิมชุมชนอยู่ภายใต้รูปแบบเศรษฐกิจแบบยังชีพ ในลักษณะการทำเพื่อกิน ทำเพื่ออยู่เป็นหลัก ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เป็นการผลิตเพื่อขายที่มุ่งเน้นการผลิตเชิงเดี่ยว เพื่อตอบความต้องการของตลาด วิถีแห่งการผลิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะทำสิ่งที่ไม่กิน กินสิ่งที่ไม่ทำ กระทั่งเกิดความสัมพันธ์ในเชิงสินค้าขึ้นในชุมชน กล่าวคือเกิดการผลิตเพื่อตลาด และการจับจ่ายซื้อสินค้าจากตลาดมากขึ้น สร้างรูปแบบความสัมพันธ์แบบใหม่ๆขึ้นในชุมชน เช่น ความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ ความสัมพันธ์แบบชนชั้นนำ รวมถึงการดำเนินชีวิตแบบปัจเจกบุคคลเป็นต้น เช่นเดียวกับความสัมพันธ์เศรษฐกิจจากเดิมที่อยู่บนฐานของการเอาแรง ลงแขก ระหว่างญาติพี่น้อง ก็ถูกกัดกร่อนและแทนที่ด้วยระบบการจ้างงาน รวมถึงการผลิตที่ใช้เครื่องจักรและวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย ไม่เพียงเท่านั้น กระแสแห่งการพัฒนายังได้นำพาลัทธิบริโภคนิยม แพร่กระจายสู่ชุมชน ผลจากการแพร่กระจายลัทธิบริโภคนิยมนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการซื้อสินค้าสำเร็จรูปจากเมืองซึ่งเดิมเป็นสินค้าบริโภคพื้นฐานและสินค้าปัจจัยการผลิตมาเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ผลจากความต้องการบริโภคสินค้าเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านต้องแสวงหารายได้ให้กับตนเองและครอบครัวมากขึ้น ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชุมชนท้องถิ่นนั้น ได้ผลเชื่อมโยงไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น ที่ครั้งหนึ่งคนกับธรรมชาติเคยอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความเคารพของคนต่อธรรมชาติ เช่น ขอขมาพระแม่คงคา แม่ธรณี แม่โพสพเป็นต้น แต่ภายหลังที่ระบบเศรษฐกิจเพื่อขายและส่งออกอย่างเข้มข้นได้เข้ามาครอบงำความคิดของคนในชุมชน ทำให้ผู้คนเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิต ปัจจัยเหล่านี้เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นสินค้ากระทั่งนำไปสู่การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน จนความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้น หมดสิ้นลง สิ่งต่างๆเหล่านี้คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแทบทุกชุมชนในสังคมไทย ไม่เว้นแม้กระทั่งชุมชนที่อยู่ชายขอบของการพัฒนาที่ชื่อว่าบ้านนาอีสาน ที่ตั้งอยู่สุดชายขอบของอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งกระแสแห่งการพัฒนาได้พัดพาเอาวิถีการผลิตแบบทุนนิยม และกระแสบริโภคนิยมเข้าสู่ชุมชน กล่าวคือ หลังการอพยพจากจังหวัดภาคอีสานเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ป่าอันโล่งเตียน อันเป็นผลจากการให้สัมปทานป่าไม้ของรัฐบาลในช่วงต้นทศวรรษ 2530 ชาวบ้านเหล่านี้ก็ต่างพากันปลูกข้าวโพดในฐานะที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ที่เป็นต้องการของตลาด ด้วยระบบตลาดที่มีลักษณะการกดราคาสินค้าเกษตรให้มีราคาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ในขณะที่ปัจจัยการผลิตอันเกี่ยวเนื่องกับการทำเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ปุ๋ย ยากำจัดศัตรูพืช กลับมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ภาวะหนี้สินก็เป็นผลพวงจากความล้มเหลวในการผลิตและการกู้ยืมเงิน จากสถาบันการเงินหลายๆแห่ง จึงเกิดขึ้นกับชาวบ้านในชุมชนบ้านนาอีสานแทบทุกครัวเรือน เช่นเดียวกันกับอิทธิพลของกระแสบริโภคนิยม เข้ามากับไฟฟ้าและถนน ก็ได้สร้างค่านิยมแห่งการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยประเภทต่างๆ เช่น เครื่องมือในภาคหัตถอุตสาหกรรม สินค้าเพื่อการอุปโภคและบริโภค และสินค้าประเภทคงทนเป็นต้น และเมื่อพิจารณาวิถีชีวิตของผู้คนบ้านนาอีสานในช่วงเวลาดังกล่าว ก็จะพบว่าชาวบ้านนอกจากจะเป็นหนี้สินแล้ว พวกเขายังติดหนี้ ติดเหล้า ติดหวย ติดการพนัน หลายต่อหลายคนจึงไม่ทำมาหากิน จนเกิดปัญหาความแตกแยกในครอบครัวตามมา จุดเปลี่ยนของคนในชุมชนบ้านนาอีสานนั้น เป็นผลจากการจุดประกายความคิดของปราชญ์ชาวบ้านที่ชื่อ วิบูลย์เข็มเฉลิม ที่พยายามสอนผู้นำเกษตรในบ้านนาอีสาน อย่างเลี่ยมบุตรจันทา ให้รู้จักตนเอง โดยการทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งผลจากการทำบัญชีครัวเรือนทำให้เขาได้เห็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยที่เกิดขึ้นในครอบครัว จนนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการผลิต และการดำเนินชีวิต โดยเริ่มจากการปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก หลังจากนั้นความคิดและรูปแบบการดำเนินชีวิตดังกล่าว ก็เริ่มขยายไปสู่ครอบครัวอื่นๆ ในชุมชน กระทั่งนำไปสู่แนวคิดการพึ่งตนเองและการสร้างความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ โดยการจัดตั้งกลุ่มเศรษฐกิจและสังคมในหลาย ๆ รูปแบบในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารข้าว ธนาคารพันไม้ ธนาคารปลา กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน พลิกฟื้นธนาคารควายไถนา การจัดตั้งศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ชุมชน การทำสวนป่า การเริ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้า รวมถึงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าชุมชน เพื่อเป็นแหล่งอาหาร และแหล่งนิเวศของชุมชน ซึ่งในปัจจุบันมีเนื้อที่กว่า 1,500 ไร่ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านนาอีสาน แม้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวบ้าน จะไม่สามารถทำได้ในทุกครอบครัว แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นแห่งความเปลี่ยนแปลงในชุมชน เช่นเดียวกันกับชุมชนชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก อย่างชุมชนบางสะเก้า จังหวัดจันทบุรี ซึ่งครั้งหนึ่ง ชุมชนแห่งนี้เคยมีวิถีการผลิตแบบพึ่งตนเอง กล่าวคือมีการทำนาเพื่อการบริโภคเป็นหลัก โดยมีการแลกเปลี่ยนแรงงานบนฐานของระบบเครือญาติ และเมื่อว่างเว้นจากการทำนา ชาวบ้านทำอาชีพเสริม เช่น การทอเสื่อกก เย็บใบตับจากเพื่อใช้มุงหลังคา เป็นต้น โดยวัสดุจากชุมชนและภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อาหารการกินของชุมชนก็สามารถหากินหาใช้ได้อย่างไม่ขัดสน เพราะสภาพพื้นที่ของชุมชนเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่ง รูปแบบทางเศรษฐกิจในลักษณะนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ภายหลังการขยายตัวเข้ามาของระบบเศรษฐกิจแบบการค้า และการขยายตัวของเศรษฐกิจแบบเงินตรา และการเข้ามาของกลไกรัฐ ผลการเข้ามาของรูปแบบเศรษฐกิจแบบใหม่ และกลไกรัฐจากส่วนกลางทำให้ชุมชนบางสะเก้า เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รูปแบบการผลิตจากการเกษตรแบบดั้งเดิมก็เปลี่ยนไป เป็นการเกษตรกรเพื่อการพาณิชย์ ระบบการจ้างงานเข้ามาแทนที่การลงแขกเอาแรง ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับชุมชน เกิดขึ้นพร้อมๆกับการเข้ามาของกระแสการทำนากุ้ง ผลจากการเข้ามาของนากุ้ง ได้เปลี่ยนสภาพทางกายภาพของชุมชนบางสะเก้า จากสภาพทุ่งสีเขียวในฤดูฝน และทุ่งสีทองในฤดูหนาว ให้กลายเป็นบ่อเพื่อการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ จากความสำเร็จในการทำนากุ้งระยะแรกทำให้ชาวบ้านหลายครอบครัว เลิกทำนาและหันมาเลี้ยงกุ้ง บางครอบครัวที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ก็เริ่มบุกรุกพื้นที่บริเวณป่าชายเลนเพื่อทำนากุ้ง อย่างไรก็แล้วแต่ ในระยะต่อมา การทำนากุ้งก็เริ่มประสบปัญหาสารเคมีตกค้างในบ่อทำให้ไม่สามารถเลี้ยงกุ้งให้โตได้ ประกอบกับต้องซื้อยา สารเคมีในราคาแพง ในขณะที่ราคากุ้งตามท้องตลาดไม่ได้สูงตามที่เคยคาดหวังไว้ ผลก็คือผลตอบแทนที่ได้จากการเลี้ยงกุ้งของคนบางสระเก้า จึงตกมาอยู่ในสภาพต่ำและขาดทุน และนำมาซึ่งปัญหาหนี้สินในชุมชน ไม่เฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเท่านั้น การทำนากุ้งยังส่งผลต่อสภาพนิเวศโดยรวมในพื้นที่ กล่าวคือทำให้สภาพดินเสื่อมจนไม่สามารถทำเกษตรใดๆได้อีก สัตว์น้ำที่มีอยู่เป็นจำนวนมากก็สูญพันธุ์ และผลจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ก็นำมาซึ่งการทำลายแหล่งอาหารของชุมชน จากปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้คนกลุ่มหนึ่งในชุมชนเริ่มสนใจที่จะค้นหาสาเหตุของปัญหา กระทั่งนำไปสู่การแลกเปลี่ยนพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ กระทั่งเกิดการรวมตัวกัน เพื่อค้นหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ถาโถมเข้าสู่ชุมชนบางสระเก้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาความยากจน การทำลายระบบนิเวศของชุมชน กระทั่งคนในชุมชนกลุ่มหนึ่ง เสนอให้หันกลับมาใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่ชุมชนเผชิญอยู่ โดยหันกลับไปรื้อฟื้นวิถีชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และใช้ฐานของระบบเครือญาติที่ยังดำรงอยู่อย่างเหนียวแน่นภายในชุมชน เป็นฐานการพัฒนา ปัจจุบันชุมชนบางสระเก้าสามารถจัดการชุมชนตนเอง ในลักษณะของการพึ่งตนเอง โดยจัดตั้งกลุ่มอาชีพ และจัดสวัสดิการในด้านต่างๆ ให้แก่คนในชุมชน รวมถึงความพยายามที่จะอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ที่เป็นสมบัติของชุมชนเอาไว้ ซึ่งตัวอย่างของกิจกรรมเหล่านี้ เห็นได้จากการเกิดขึ้นของการจัดตั้งองค์กรการเงิน และสวัสดิการสังคม การจัดการเศรษฐกิจในรูปแบบของเศรษฐกิจชุมชน การจัดตั้งกลุ่มเกษตรและสิ่งแวดล้อม หรือการจัดตั้งกลุ่มทางด้านสังคม วัฒนธรรม และสื่อชุมชน ความพยายามของแกนนำและเครือข่ายในชุมชนทั้งสองนี้ จึงเป็นภาพของความพยายามลุกขึ้น เพื่อจัดการตนเอง ท่ามกลางพายุทุนนิยมที่พัดเข้าสู่ชุมชน แน่นอนว่าพวกเขาคงไม่สามารถปฏิเสธการครอบงำหรือทำให้ชุมชนหลุดพ้นจากโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานได้ ถึงแม้ว่าชุมชนจะเป็นเพียงหน่วยเล็กๆในสังคมไทยและสังคมโลกก็ตาม
ถ้าในวิถีชีวิตของคนประมงน้ำตื้นเนี่ยถ้าเกิดสภาวะโลกร้อนเนี่ย กุ้งหอยปูปลามันก็คงจะหายากขึ้นนะเนาะเพราะว่ามันจะเกิดโรคเกิด วิกฤตการณ์ต่างๆได้ง่าย อย่างกุ้งก็จะเป็นตัวแดงปลาก็จะเป็นแผลอะไรเงี้ยสารเคมีอะไรพวกนี้เราต้องลดการใช้สารเคมี
เปลี่ยนแต่ชาวบ้านเขาก็ปรับตัวของเขาได้ ไม่ตกต้องตามฤดูกาล เขาก็จะปรับตัวของเขาคือปลูกถั่วไม่ได้ก็จะหันมาปลูกข้าวโพดแทนเขาเคยเลี้ยงกุ้งได้ ปีละ3 ครั้ง เมื่อ ภูมิอากาศมันเป็นอย่างนี้ เขาก็ต้องดูว่าจะปรับยังไง ถ้าเขาไปฝืนกับธรรมชาติ ที่มันเปลี่ยนแปลง เขาก็จะประสบปัญหากับการขาดทุน
เรื่องเรือที่ใช้เครื่องมือผิดประเภทอ่ะเพราะว่าจะมีเรือ อวนที่ใช้อวนตาขนาดเล็ก มาดัก มาล้อมปลาทูซึ่งปลาทูเนี่ยตัวเล็กมาก แต่เขาเอาขายไปเป็นปลาป่นปลาเป็ดอ่ะ ก็เลยมีกลุ่ม ประมงพื้นบ้านเนี่ยกับร่วมกับกรมทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งอ่ะคือ เฝ้าระวังป้องกันเรือพวกเนี้ย
การปรับตัวของชาวชุมชนบางสักเก้าเพื่อรองรับกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้น พบว่าชุมชนพยายามที่จะยกระดับศักยภาพของชุมชน โดยการสร้างความเข้มแข็งและเข้มข้นให้แก่กิจกรรมทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่เป็นการยกระดับระดับแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวให้มีความเข้มข้นมากขึ้น กิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปรับตัวของชุมชน จะเห็นได้จากการปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตจากระบบเกษตรแบบใช้สารเคมี สู่การเกษตรแบบอินทรีย์ การปรับวิถีการผลิตโดยหันไปประกอบอาชีพที่หลากหลาย การปรับวิถีการผลิตและการบริโภคสู่การพึ่งตนเอง การสร้างหลักประกันในการดำเนินชีวิต การฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น การจัดตั้งองค์กรภาคประชาชนเพื่อขับเคลื่อนงานเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้น การปรับตัวของชาวชุมชนบ้านนาอีสาน เพื่อรองรับกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้น พบว่า ชุมชนแห่งนี้พยายามที่จะยกระดับการบริหารจัดการชุมชนด้วยยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสีเขียว ให้มีความเข้มข้นและเข้มแข็งมากขึ้น เช่นเดียวกับชุมชนบางสักเก้า โดยกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างขีดความสามารถและการปรับตัวของชุมชน เห็นได้จากการขยายความคิดและปฏิบัติการในการทำการเกษตรแบบวนเกษตร ซึ่งเป็นความพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของครอบครัว โดยหันมาใช้ชีวิตในลักษณะของการเกื้อกูลซึ่งกันและกันระหว่างคนกับธรรมชาติ การแสวงหาหรือสร้างทางเลือกอาชีพใหม่ๆของผู้คนในชุมชน การต่อยอดและการสร้างความเข้มแข็งให้กับกิจกรรมที่สร้างหลักประกันในการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งสะท้อนออกมาให้เห็นได้จากการจัดสวัสดิการในรูปแบบต่างๆให้แก่ชาวบ้าน การสร้างเครือข่าย การปลูกจิตสำนึกเพื่อการเตรียมรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการเตรียมการรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยการบันทึกสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในชุมชน เพื่อแสวงหาแนวทางในการรับมือหรือป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คณะผู้วิจัยเห็นว่าการที่จะเสริมสร้างความคงทนให้แก่ชุมชนท้องถิ่น ภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และสภาพภูมิอากาศนั้น ชุมชนจำเป็นต้องดำเนินการภายใต้แนวทางสำคัญดังต่อไปนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงโลกทัศน์ของชาวบ้านในชุมชน โดยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของชาวบ้านในชุมชน เช่น การให้ความสำคัญกับความพอเพียง ความยั่งยืนของชีวิต เสรีภาพ ความยุติธรรม ความสามัคคี ประชาธิปไตยของชุมชน เป็นต้น 2. การให้ความสำคัญกับการปกป้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนท้องถิ่น โดยการทำให้ธรรมชาติเป็นศูนย์กลางของการบริหารจัดการชุมชนอย่างเป็นระบบ อย่างเป็นองค์รวม 3. การปรับโครงสร้างสังคมเพื่อสร้างความเป็นธรรมในท้องถิ่น โดยการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคม สถาบันทางการเมืองท้องถิ่นและโครงสร้างอำนาจท้องถิ่น เพื่อทำให้สังคมทั้งหมดของชุมชนมีความคงทน ยั่งยืน มีความเป็นธรรม มีความเสมอภาค 4. การปรับเปลี่ยนให้ชุมชนเกิดความยั่งยืนและคงทน โดยการทำให้ชุมชนท้องถิ่นก้าวข้ามความคิดแบบเทคโนโลยีนิยม และละทิ้งแนวทางที่เน้นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจแบบที่เคยทำกันมา